ทุกคนนะนี่ผมกำลังเริ่มนะ ที่เมื่อกี้มีเสียงคนอื่นนะฮะ มีเสียงคนอื่นมาก็เลยได้ทำการเอาคลิปออกไปแล้วก็คือ ที่การถ่ายคลิปผมนั้นมันเต็มนะ และผมได้ทำการ โหลดอะไรมาอย่างยาวนานนะ อันนี้ ยาวนานมากๆกว่าผมจะรู้วิธีโหลดโอเครู้เลยฮะ ต้องกดให้4ดาวไว้ถ้าดีกว่านี้ผมจะบอกให้ไอ้นี่นะ ลอยครับ จะไปเหลือซากบ้าอย่างมันวะ ไม่เหลือ เมื่อกี้ก็มีคนมาแทรกแล้วผมจะให้ดูตัวละครใหม่เลยนะ เอาใหม่นะเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ยแหละ นี่คือสองตัวที่ผมได้โอเคแค่นี้นะ แล้วผมก็ แค่มาอวดเฉยๆว่าทำไมบ๊ายบายทุกคน อวดเฉยๆลาก่อยมาอวดเฉยๆ